คำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวัน ท่านที่เกิดวันจันทร์ระหว่างอายุ 16 ปี พระอังคารเสวยอายุและพระอังคารเสวยตัวเอง จงระวังจะเสียทรัพย์ ระวังศัตรูหรือเจ็บไข้ต่างๆ ควรบูชาพระอังคารจึงจะดี ระหว่างอายุ 17 ปี พระพุธแทรกพระอังคารระยะนี้โชคดีจะได้ลาภจากมิตรสหายการงานต่างๆ อยู่ในขั้นดี สิ่งต่างๆที่ทำไว้จะได้ผลดียิ่ง ควรบูชาพระพุธกับพระอังคารจะเกิดผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป ระหว่างอายุ 18 ปี พระเสาร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้ควรระวังอุบัติเหตุต่างๆ ตลอดจนทั้งที่อยู่อาศัยจะเดือดร้อน ควรบูชาพระเสาร์กับพระอังคารจึงจะบรรเทาลงบ้าง ไม่ควรเดินทางไกล ระหว่างอายุ 19 ปี พระฤหัสบดีแทรกพระอังคาร ระยะนี้จะได้ลาภเงินทองต่างๆ กิจการที่ทำไว้จะบรรลุผลดี แต่จะให้ดียิ่งขึ้น ควรบูชาพระจันทร์กับพระอังคารโชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 20 ถึง 23 ปีอยู่ระหว่างพระฤหัสบดีแทรกและพระพุธจะเข้าเสวยอายุระยะนี้จะพบเนื้อคู่จะได้ลาภ แต่จะนำทุกข์มาให้ผู้ใหญ่ ควรบูชาพระพุธและรับพระอังคารจึงค่อยบรรเทา ระหว่างอายุ 24 ปีถึง 25 ปีกับ 8 เดือน พระพุธเสวยอายุและพระพุธเสวยตัวเองระยะนี้โชคลาภดี จะทำกิจการใดๆมีผลดีทุกประการควรบูชาพระพุธทุกสิ่งที่ทำไว้จะประสบผลดีขึ้น ระหว่างอายุ 26 ถึง 27 ปี พระเสาร์แทรกพระพุธ ระยะนี้จงระวังจะเกิดคดีความหรือจากที่อยู่อาศัย และมีศัตรูคอยปองร้าย ควรบูชาพระเสาร์กับพระพุธจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 28 ปีถึง 30 ปี พระฤหัสบดีแทรกพระพุธ ระยะนี้เดินทางไกลไม่เกิดผลดี ถ้าทำงานการอยู่บ้านแล้วจะเกิดผลลาภดี และจะพบคู่ครองที่ดี ควรบูชาพระฤหัสบดีกับพระพุธจะมีโชคดีขึ้นไปตามลำดับ ระหว่างอายุ 31 ปีถึง 32 ปี พระราหูแทรกพระพุธ ระยะนี้โชคลาภไม่ดีทำอะไรมีแต่เสีย มีศัตรูคอยคิดร้าย หรือย้ายที่อยู่อาศัยควรบูชาพระราหูกับพระพุธจึงจะบรรเทาโทษและประสบโชคลาภ ระหว่างอายุ 33 ปีถึง 35 ปี พระศุกร์แทรกพระพุธ ระยะนี้โชคลาภดีทำอะไรมีผลดีทุกประการนับว่าโชคดีมาก ควรบูชาพระศุกร์และพระพุธโชคลาภจะได้ดีขึ้น ระหว่างอายุ 36 ปี พระอาทิตย์แทรกพระพุธ ระยะนี้จงระวังจะเกิดเจ็บป่วยหรือเกิดคดีความเสียทรัพย์ จากที่อยู่ได้รับความลำบากควรบูชาพระอาทิตย์กับพระพุธจึงจะบรรเทาลง ระหว่างอายุ 37 ถึง 38 ปี พระจันทร์แทรกพระพุธ ระยะนี้กิจการงานต่างๆส่งผลดี ทางเสียหายมีน้อย ควรบูชาพระจันทร์กับพระพุธ จะเกิดลาภผลดีขึ้น ถ้ามีการลงทุนธุรกิจจะมีแต่กำไร ระหว่างอายุ 39 ถึง 40 ปี พระอังคารแทรกพระพุธ ระยะนี้จงระวังจะเสียทรัพย์ หรือเกิดเพศภัยต่างๆ กิจการงานที่ทำไว้มีผลน้อย ควรบูชาพระอังคารกับพระพุธจึงจะดี ระหว่างอายุ 41 ปี พระเสาร์เสวยอายุและพระเสาร์เสวยตัวเอง จงระวังจะเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจะเสียทรัพย์ ควรบูชาพระเสาร์จึงจะค่อยบรรเทา ระหว่างอายุ 42 ถึง 43 ปี พระฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ ระยะนี้ไม่ควรเดินทางไกลไปทางทิศตะวันตก ให้ประกอบภารกิจอยู่บ้าน จะประสบผลดีจะได้ลาภจากผู้ทรงศีลครูอาจารย์ ควรบูชาพระฤหัสบดีกับพระเสาร์จึงจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ ระหว่างอายุ 44 ปี พระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะภายใน 10 วันจงระวังให้มาก จะเดือดร้อนเมื่อพ้นไปแล้วจะมีโชคลาภดี แต่มีศัตรูผิวเนื้อดำ คอยให้ร้ายควรบูชาพระราหูกับพระเสาร์จึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 45-46 ปี พระศุกร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้มีศัตรู2คนจะทำให้เดือดร้อน ให้บูชาพระเสาร์ภายหลังจะเกิดลาภผลดีทุกประการ ระหว่างอายุ 47 ปี พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ระยะนี้ทำอะไรลงไปไม่ดีจะเสียทรัพย์ บริวารจะทำให้เดือดร้อน ระหว่างอายุ 48 ปี พระจันทร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้โชคลาภดีกิจการต่างๆประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระจันทร์กับพระเสาร์โชคลาภจะดีมาก ระหว่างอายุ 49 ปี พระอังคารแทรกพระเสาร์ ระยะนี้อาจเจ็บไข้ต่างๆจะเสียทรัพย์และเดือดร้อนต่างๆ ควรบูชาพระอังคารกับพระเสาร์จึงจะดี และควรงดเดินทางไกล ระหว่างอายุ 50 ปี พระพุธแทรกพระเสาร์จงระวังเจ็บป่วยปวดหัวปวดท้องต่างๆ และหญิงผิวดำแดงจะให้โทษ จงบูชาพระพุธกับพระเสาร์เสีย ภายหลังจะได้มีโชคลาภจะได้ทรัพย์ต่างๆ ระหว่างอายุ 51 ปีถึง 53 ปีกับ 4 เดือน พระฤหัสบดีเสวยอายุและเสวยตัวเองระยะนี้ มีโชคลาภ กิจการงานส่งผลดีมาก โชคลาภมีมาไม่ขาดระยะ ควรบูชาพระฤหัสบดีขึ้นไปตามลำดับ ระหว่างอายุ 54 ถึง 55 ปี พระราหูแทรกพระฤหัสบดีจงระวังจะเจ็บในท้องหรือส่วนใดส่วนหนึ่งและจะเสียเงิน หรือจากที่อยู่บุตรภริยา ควรบูชาพระราหูกับพระฤหัสบดีจึงจะค่อยบรรเทา ระหว่างอายุ 56 ถึง 58 ปีกับ 8 เดือน พระศุกร์แทรกพระฤหัสบดี ระยะนี้โชคลาภดี จะทำกิจการงานทุกๆอย่างประสบผลดีทุกประการ ควรบูชาพระศุกร์กับพระฤหัสบดีจะมีโชคลาภขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ 59-60 ปี พระอาทิตย์แทรกพระฤหัสบดี ระยะนี้จะเจ็บไข้ต่างๆ จะเสียทรัพย์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระฤหัสบดีจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 61 ถึง 63 ปี พระจันทร์แทรกพระฤหัสบดี ในระยะตอนแรกดีมีโชคลาภ แต่ภายหลังให้ระวังหญิงขาวเหลืองจะทำให้เดือดร้อนเสียทรัพย์ ควรบูชาพระจันทร์กับพระฤหัสบดีจึงจะดี ระหว่างอายุ 64-65 ปี พระอังคารแทรกพระฤหัสบดี จงระวังผู้ใหญ่จะกล่าวโทษหรือเหตุการณ์ร้ายต่างๆ จงบูชาพระอังคารกับพระฤหัสบดีจึงจะพ้นภัย ระหว่างอายุ 66 ถึง 68 ปี พระพุธแทรกพระฤหัสบดี ระยะนี้โชคลาภดีกิจการงานดี ควรบูชาพระพุธกับพระฤหัสบดีจะมีโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไป ระหว่างอายุ 69 ปี พระเสาร์แทรกพระฤหัสบดี ระยะนี้จะเสียทรัพย์หรือมีเหตุร้ายต่างๆ เจ็บไข้ไม่สบายใจ ควรบูชาพระเสาร์กับพระฤหัสบดี จะได้บรรเทา ระวังหญิงขาว ชายดำจะหาเรื่องมาให้ ควรบูชาพระฤหัสบดีกับพระอังคารด้วยจึงจะดี ระหว่างอายุ 70 ปี พระราหูแทรกพระอังคารจงระวังอัคคีภัย จากที่อยู่อาศัยจะเสียทรัพย์ ควรบูชาพระราหูกับพระอังคารจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 71 ปี พระศุกร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้การงานต่างๆที่ทำไว้สำเร็จ สมความปรารถนาทุกอย่าง ควรบูชาพระศุกร์กับพระอังคารโชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 72 ปี พระอาทิตย์แทรกพระอังคาร ระยะนี้ทำอะไรลงไปควรคิดดูให้รอบคอบเสียก่อน อาจจะเกิดเสียหายขึ้นได้ และระวังศัตรูหรืออุบัติเหตุไว้ด้วย ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระอังคารจึงจะพ้นภัย ระหว่างอายุ 73 ปี พระจันทร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้จะพบโชคดี และลาภผลต่างๆ การงานภารกิจต่างๆ ประสบผลดี ควรบูชาพระประจำวันเกิด
เลิศค่ะ
krulex Channel นะคะ กดติดตามกันหน่อย หลากหลายสาระไม่น้อย ฝากช่องหน่อยนะคะ